สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้ตำขนมจีนเนาะค่ะเนาะ กินกับกุ้งนึ่งค่ะ บ่ได้เผา เป็นหยังตีค้าน <laughs> นึ่งเอาไวกว่าค่ะ มาเด้อค่ะ
มาครับแซ่บๆกันครับ
มันเป็นกุ้งนิ่มไหมคะ
กุ้งนิ่มเนาะ
เปลือกมันนิ่มอ่ะ
เผามันก็สิไหม้จั่งซี้ล่ะ
บ่ไหม
บ่ไหม้บ่ อู้มันอยู่หัวกุ้งแหม
กุ้งเปลือกนิ่ม นี่ที่เขาเอาไปทอด อันนี้จิ้มซอสพริก เป็นไงสดอื้อเนาะ
แซ่บ เออบ่เคยจิ้มน้ำจิ้มนี่จักเทื่อเดะ
แซ่บอยู่เดะ
เข้ากัน มันเป็นซอสพริกบ่
เผ็ดหน่อยๆ
แซ่บ
มึงกล้ามัน
<laughs> กำใหญ่
หัวไว้กินทีหลังวะมาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันค่ะว่าสิแกงหน่อไม้หาเห็ดบ่ทันได้อยู่ค่ะเห็ดคืออึดแท้เนาะ
แม่นเห็ดนางฟ้า เห็ดหยังเห็ดเฟืองบ่
ทั้งเห็ดเฟืองเห็ดหูหนู
แต่ว่าเห็ดเข็มหลายๆ
เนาะ บ่เข้ากันแล้วแกงเห็ดแกงหน่อไม้ใส่ผักขาหน่อไม้สดไหมคะ
เนาะเอามาทุบๆๆ
บ่ทุบซอย
เออมันหอมซอสเนาะ
แซ่บ
แม่นหอมซอส เคยจิ้มแต่พวกซีฟู้ดไง
อิหยังเคยจิ้มแต่ซีฟูด
น้ำจิ้มมันเนี่ย
อ๋อ
แต่มาจิ้มไอ้ซอสพริกนี่มันหอมซอสแหม กลิ่นมันหอม
มื้อนั้นเด้อั่นเอาไปจิ้มมันหอยอั่นแมงภู่ที่เราซื้อมาแซ่บ
อืม
พวกก็จิ้มได้ แสงมันจ้า มันก็เลยเป็นขาวๆเอออิหยังอะ
อืม แซ่บ
น้ำกุ้งไปติดฮอดคิ้วขาวๆอะ
<laughs>
อยู่เทิงคิ้วพู้นน่ะ
มันดีขึ้นบ่
เออ
อืมเอายัง <laughs> มันแซ่บหลาย
เอาละ อืม ตำใส่อั่น มะเขือเทศราชินี อืม เห็นอยู่บ่เป็นหน่วยเลย
โอ้นี่บ่อืม
เออ
ของมักไอ้เฟรมตัวนี้
อืม หวานๆเปรี้ยวๆ เป็นยาวๆเนาะ ผักสลัด เพ่งลงคักๆล่ะฝนมื้อนี้ ครึ้มแต่เช้า
ฝนดี ฝนดีทั้งพี่
โอ้ยหน้าฝนล่ะยามนี้
ตกดีแท้ อืม
มื้อนี้ไคแหน่
หนวดยาว
บ่เผ็ดปานใด
แม่นบ่
ใส่อั่นบักพริกสดบ่หลาย ถ้ามื้อใดใส่บักพริกสดป่นมันหลาย เผ็ด
เผ็ดคักแท้เด้พริกสด
เผ็ดแต่มันก็เผ็ดหอมอะ
อืมหนวดกุ้ง ยาวอีหลี
ตัวผู้ กุ้งตัวผู้แต่มีหนวดซุอัน
<laughs> เหรอ เหรอ ตัวเมียมันตัวน้อยบ่
ตัวเมียก็มีหนวดล่ะวะคนซุมื้อนี้ผู้หญิงก็มีหนวดเนาะ เขาเจ้าไปปลูกเอา
เดี๋ยวนี้อยากได้หยังเนาะหมอเฮ็ดให้ทุกอย่าง
มีเงินย่างไปหาหมอโลด
แม่น
ตัวใหญ่ดีเดะนี่
อืม อืมเหนียวดีแท้ แน่นเลย มันสดดี หืมผักคาง
อ๋อ เบิดแล้วตำซั่ว เขือเทศ กองพูนเลยหัวกุ้ง เบิดแล้วค่ะ
ตัวสุดท้าย
วัน
สดน้ำก่อน
ไปหามันได้เด้อเห็ด
<laughs> มันจะเลาะหาเบิ่งอยู่
บ่มีขายเนาะ มื้อนั้นเห็นอยู่ในโลตัสเนาะ แต่ว่าน้อยน้อย บ่กล้าซื้อ พอแล้วบ่
แซ่บเบิด
เอาเลยเด้อค่ะวันนี้เบิดแล้วเนาะค่ะสิพากันไปแล้ว ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ